สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Legends of Runeterra ในหัวข้อ รีวิว deck Scout ครับ deck นี้เป็น deck ประเภท Mid Range นะครับ จะเก่งมากช่วงกลางเกม เป้าหมายเราคือการปิดเกมฝ่ายตรงข้ามให้จบก่อนที่เขาจะได้ลงตัวใหญ่ๆ เช่นเจ้าโซแย้โอกาสเนี่ยมากระทืบเรา ต้นเกมครับลง unit ค่าไล่น้อย ต่อยหนัก ทั้งหลายที่มีใน deck ครับ ลงไปให้เต็มที่ฮะ พอเรามี unit ในสนาม ให้ลงมิสฟอร์จูนมาครับ เพื่อที่ว่าเวลาเอา unit โจมตีไป เขาจะบล็อกยาก เพราะมิสฟอร์จูนเนี่ย เมื่อ ally เราโจมตี เธอจะยิงหนึ่งใส่ศัตรูที่ต่อสู้กับเราเนี่ยครับ ทุกตัวทำให้เขาบล็อกยาก บล็อกแล้วโดนยิงก้นหนึ่งเนี่ยมันเจ็บอยู่นะ แล้วยิงหนึ่งใส่ Nexus ด้วย เข้าช่วงกลางเกมครับ ที่เด็ดของเราคือควินครับผม เมื่อลงมาเรียกแวร์เลอร์ลงมาหนึ่งตัวครับไอตัวนี้ ทั้งสองตัวคือทั้งควินและแวร์เลอร์เนี่ย มี Scout ทำให้สามารถตีได้สองที คือตีไปก่อน phase ของ Scout แล้วก็ตีปกติอีกหนึ่งทีครับ ถ้าเกิดมิสฟอร์จูนหรือควินตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ย หรือสองตัวก็ตาม เห็นการโจมตีครบสี่ครั้งครับ พวกเธอจะ level up ซึ่งถ้าเกิดสองตัวนี้ level up ปุ๊บเนี่ยหายนะทันทีครับ ยิงหนักบุกหนักโคตรแรงเลย จบ turn ห้าไปถ้าเกมยังไม่จบ เราจะใช้ซิเทีย เดอะโบรผมตัวนี้ เมื่อโจมตีบวกหนึ่งหนึ่งให้กับ ally ฝั่งเราทุกตัว และแจก fearsome ให้พวกมันด้วย ผลคือเราตีไปเนี่ยบล็อกยากมากๆ แล้วถ้าเกิดมีทั้งซิเทียแล้วมีมิสฟอร์จูนอยู่นะ เรียกว่าการจะบล็อกทีเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวเลยฮะ สุดท้ายครับใบนี้คือเจนีเวียเอ็มฮาร์ดไล่หกในห้าห้าเมื่อลงมาครับ จะบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้กับ unit ฝั่งเราทุกตัว และเธอมี Scout ครับผม แปลว่าถ้าเกิดควินยังไม่ตาย ยืนในสนาม เราเอาเจนีเวียตีไป เป็นครั้งที่สาม Scout ไปก่อน แล้วพอตีอีกหนึ่งทีครบสี่ครั้งเนี่ย level up กันมันครับผม อ่ะ อธิบายประมาณนี้ แล้วเวลาเล่นจริงจะได้ level up ไหม ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราตีผิดได้ครับ เกมจะจบก่อน แล้วเล่นยังไง ไปดูกันได้เลยครับ ตานี้เล่น Scout ครับ เจอกับเอลิส แล้วก็เฮคาริมครับผม ออกสองใบพอ ได้อยู่ได้อยู่
I'll write my own story.
สอง damage ไปก่อน เอลิ สมา
I know what lurks in the shadows. Skitter out from the darkness. I'm I'm ready.
You dare!
อืมฮึ
Nothing like the stink of blood and sweat.
Fortune favors the bold.
ลุย
A real battle!
Let's get to it.
ตี สอง damage ไป
Mwah.
ปล่อยไว้ แมงมุมสาย จัดมาเพื่อน
Soldier,
แบนเนอร์
to me!
โชว์แบนเนอร์หน่อยนั่นแหละ มานาหมดแล้วนะ
Hush now.
Defend our banner! Say your farewells.
I know what I'm doing. I won't back down!
บล็อกแบบโลกๆผม บล็อกแบบโลกๆ
I ought to show you the sights of Bilgewater.
เขาต้องใช้
The sights are fine.
ใบ ยิง
The smells, on the other hand.
กราดหนึ่งแน่นอนนะช็อต นี้
Just like hunting thresher geese.
จังหวะนี้แหละ ไบรยิง
Brace!
ได้อยู่ ตาย ตาย
Time to get rich.
และทุกตัวมีทัฟอยู่ครับ
Steel heart, steady aim.
ตีเข้าไปเลยฮะ ตอนนี้เล่นเด็กสเกลครับ เจอลีโอนาโซครับผม ทางนู้นจะว่าแข็งน่าดูนะฮะ มือแรกพอได้ครับ
I'll write my own story.
Ours is the one true light.
แม่เขา สามสาม เชิญครับเชิญ ตีไปตายฟรี
Flavor and spice!
อืม ยังไงดีฮะ
Hand to the face! Can't fight on an empty stomach! The guilty will bear.
เข้าไปสามครับผม อืม
Sunlight guide you, my brethren.
All hands on deck!
เพิ่มบอร์ดหน่อยตอนนี้
Unyielding light!
สามหกว่ะ อืม ใช้ไหนดี ใช้นี้ละกัน
Burn away doubt! Don't let my size fool you!
I need more hands!
โอเค บอร์ดแน่นๆ อือหือ เสียดาย
Batter 'em!
A real battle!
ตีเข้าไปครับผม
No one goes hungry!
Back, heretic!
Eyes bigger!
สิบ damage
We Demacians are no easy prey.
ต้องปิดเกมเธอหน้าครับ ไม่งั้นแพ้ Obliterate ทิ้งเลยฮะ ดีดี เป็นการบริหารมานาอย่างหนึ่ง เหลือสี่มานา
Bask in her radiant blessing.
ต้องปิดเกม turn หน้าให้ได้ครับ ไม่ฆ่าอะไรเลยเหรอ โอเค ปิดเกมได้หรือหรือเราจะแพ้ดูกันเลยฮะช็อตนี้ เป็นการวัดจังหวะกันนะครับ ระหว่าง สี่ mana ของผมกับ สิบเอ็ด mana ของเขา ต้องการแค่เจ็ด damage มี heal ก็ยังไหวอยู่ จะยังไง ฮิวสองดอหนึ่งโอเค เป็นเก้า แล้วยังไงต่อ ยิงสี่ใส่ตัวนี้ ยิงหนึ่งใส่ตัวนี้ ใบนี้ค่าได้ห้า จบแล้วครับ ประมาณนี้ฮะ deck Scout เวลาเจอพวกแบบลีโอนาโซทินโดโซนะครับ ปิดเกมเขาให้ได้ก่อนแล้ว อย่าให้โซเขาได้ลงครับผม ตอนนี้เล่น Scout ครับผม เก็บอะไรไปบ้าง เก็บไปนี่ไว้ เท่านี้แหละ มีเซอร์ไพรส์อยู่ ลงไปนี้ไหมครับ ขวางไว้ ตีไม่ได้
Time to get rich.
ตีไปก่อนเลย บล็อกไหม ปล่อยเข้าฮะ
Smell that? A fight's a cooking.
Ye started without me.
โอเค จะตีหรือไล่ก่อน
Break their spirits and their swords. Batter 'em! I demand satisfaction. Aha!
Who goes there?
No one goes hungry. Say your farewells.
ยอมโดนครับผม
My grove!
ได้ขึ้นมาตัวหนึ่ง
No prey, no pay.
ปั๊ม
Glory of Demacia!
สวย
The fate of mortals and spirits falls to me.
ฮุกไปนี้มา
Set sail!
Show them our mettle!
ตี
This is my opponent. This will not take long. This is my opponent.
Mwah.
A morsel of bread. A disgrace.
เข้าไป อืม
Strength in grace, beauty in the blade.
หาด้วยก่อน
So I go.
Hardly fair.
ก่อแตกตายเอง อืม ต้องตายคู่อยู่ดีแหละ ดูเดือดมากครับผม มา
We Demacians are no easy prey.
Safeguard our citizens!
Scouting ahead.
ตี
Still heart, steady aim.
Fall to our standard!
ตีอีกรอบ
Don't back down!
Brace!
Our banner.
ตีเข้าไปฮะ เหลือหนึ่ง
I find them unworthy.
เข้ามาไม่เสี่ยง
I'll defend these forests to the end. We will defend them to the end.
จบแล้วครับประมาณนี้